สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Nicharastrading นะคะ วันนี้ก็มากับการวิเคราะห์กราฟนะคะ ประจำวันที่ 26 เดือน 1 นะคะแบบจะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ศุกร์หรรษาแน่นอนค่ะ เพราะอาจจะมีการเหวี่ยงทำราคานะคะ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าน้องอาจจะทำราคาขึ้นมาเหวี่ยงนะคะ ได้ตัวในตัวของต้านสำคัญนะคะ ในตัวของกรอบฟิโบนัชชีพอดีด้วยนะคะ ที่ราคา 2038.07 นะคะ เป็นจุดทดสอบสำคัญนะคะ แต่จุดทดสอบแรกนะคะ ต้องผ่านในตัวของ 02.24.07 ก่อนนะคะ ถ้าผ่านจุดนี้อาจจะไปต่อ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านอาจจะทุบลงก่อนนะคะ แต่ระหว่างวันนะคะ คิดว่าในส่วนตัววันนี้นะคะ คิดว่าน้องน่าจะขึ้นไปทำราคาก่อนนะคะ เพราะว่าในตัวของข่าววันนี้ค่ะ ค่อนข้างออกมาคาดการณ์นะคะ เป็นผลดีต่อตัวดอลลาร์เอง ฉะนั้นวันนี้ระหว่างวันนะคะ ให้โฟกัสในตัวของดู USD นะคะ กับ US 10 year นะคะว่าสามารถทำตัวแข็งกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะอ่านเข้ามาอ่านเต็มๆมาอ่านได้ในแอปสีฟ้านะคะเพราะตอนนี้คือมุมมองของกองทุนเองนะคะ ก็มองในปัจจัยสำคัญหลายๆตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันค่ะ สวัสดี